มันเป็นสิ่งที่เหลือเชื่อเรื่องอจินไตยพวกนี้มันเวียดวัดไม่ได้กับเรื่องของ หลวงพ่อหลวงปู่ครูบาอาจารย์การขมากรรมเนี่ย จึงมีมาตั้งแต่ครั้งโบราณกาลแต่คนไม่ค่อยเข้าใจ บางคนยังไม่เข้าใจวิทยาศาสตร์ยังส่องไม่ถึงก็อาจจะกล่าวหาว่า เป็นเรื่องงมงายอะไร แต่ว่า ญาติโยมเรา ทุกวันนี้เอาง่ายๆเราเอาคำสอนเอาแล้ว เราได้คำสอนของพระพุทธเจ้าที่ว่า นัตถิเมสรณังอัญญังเนี่ยไม่มีสรณะใดเป็นที่พึ่งแก่เรา พุทโธเมสรณังวรังพระพุทธเจ้าเป็นสรณะแก่ข้าพเจ้า เรากล่าวคำสัตย์เอเตนะสัจวัชเชนะโหตุเมชยมังคลัง ขอความสวัสดีมีมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า เราอธิษฐานอย่างนี้ มงคลชีวิตก็จะเกิดขึ้นกับเรา ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับเรา เพราะเราได้ที่พึ่งที่ดีเหมือนที่ว่าฝรั่งเนี่ยกลายเป็นพุทธไปโดยปริยายเพราะว่า เขาเห็นแล้วว่าชีวิตเขารู้แล้วว่า เกิดมาเนี่ย ต้องเป็นอย่างนี้สัจธรรมในพระพุทธศาสนาเลิศที่สุดประเสริฐที่สุด พุทธเจ้าประเสริฐที่สุดแม้แต่ว่าตั้งแต่ อย่าง พี่น้องเราชาวพุทธไม่หนีจากพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณเลย คุณของพระพุทธเจ้าพุทโธพุทธังสรณังคัจฉามิ คุณของพระธรรม ธัมมังสรณังคัจฉามิคุณของพระสงฆ์สังฆังสรณังคัจฉามิ เอาสรณะนี่แหละสรณะแปลว่าที่พึ่ง เราไม่มีที่พึ่งแล้วนอกจากพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กลัวที่สุด ก็เอาพุทโธ อยู่ไหนที่มีความว้าเหวขนลุกขนพองกับพุทโธ สามารถ ที่จะขจัดพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงให้แก่เราได้ ตั้งแต่โลกนิดๆหน่อยๆไปจนถึงโลกใหญ่ที่สุด เพราะนั้นเกิดแก่เจ็บตายเรามีเนื้อหนังเอ็นกระดูกมาจากพี่น้องเราชาวพุทธโดยเฉพาะพ่อแม่เรา เจ็ดชั่วโคตรเราก็ได้สร้างบุญสร้างกุศลมานี่ อย่างบุญกุศลเนี่ยเราก็พึ่งพระพุทธอีกพระธรรมอีกพระสงฆ์อีก เพราะว่าเป็นเนื้อนาบุญ ปุญญเขตังโลกัสสาติพระสงฆ์เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลกต้องเป็นพระสงฆ์ดีด้วย ถึงจะเป็นเนื้อนาบุญให้แก่เขาได้ ญาติโยมหว่านพืชหว่านอาหารหว่าน เม็ดข้าว ของสังฆทานทั้งหลายเนี่ย หว่านลงเนี่ยอย่างโยม ชื่ออะไรวะที่บวชลูกเมื่อกี้ ก็อุตส่าห์เอาลูกมาบวชนะ ลูกอยู่สิงคโปร์เป็น national ไปแล้ว ก็เป็นคนสัญชาติสิงคโปร์ไปแล้วก็ยังเอาลูกมาบวช นี่แหละ ไม่มีที่พึ่งใดนัตถิเมสรณังอัญญัง อยากให้ลูกเป็นคนดี อยากให้ลูกเป็นคน ที่มีปัญญา ก็เอาลูกเข้ามาบวช ให้ได้ส่งเสริมลูก ก็นี่แหละจะมีที่ไหนจะมาดีเท่าพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เดี๋ยวพ่อแม่เราก็จากกันแล้วเหลือแต่ลูกให้เขามีหนทาง มีที่พึ่ง สร้างที่เกาะที่ให้เขาได้เกาะเหนี่ยวนำจิตวิญญาณเขา เนี่ยอย่าง พระเล็กพระควง อยู่มาเลเซียก็มาบวชนี่แหละก็ สิงคโปร์มาเลมาบวช ก็เพราะเหตุอย่างเนี้ยเพราะเขาต้องการที่พึ่ง ที่พึ่งทางใจเนี่ยอย่างพระเล็กก็เหมือนกันโอ้ บอกให้มาบวชชีวิตทั้งโลกนะพระเล็กนี่ผ่านมาหมดแล้ว ธุรกิจอะไรต่างๆก็ดีหมด แต่นี่ก็ว่าง่ายๆก็ เงินซื้อความสุขไม่ได้ ทุกวันจะมาพูด อาตมาจะถามว่า today you okay พระเล็กจะบอกโอ้ very happy หลวงพ่อ very happy in heart บอกอย่างนี้เลยทุกวันอะ meditation every day oh very happy ความสุขอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่ซื้อไม่ได้นะจะบอกให้ ซื้อไม่ได้ มันต้องสอดแสวงหาในจิตในใจทุกวัน สร้างจิตให้เป็นสุขก็พึ่งอะไรก็พึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี่แหละ ความสุขในจิตของคนเราเนี่ยมันซื้อหาไม่ได้หรอกเอาเงินซื้อมันไม่ได้ มันจะต้องทำเองอัตตาหิอัตโนนาโถ ถ้าเราประพฤติปฏิบัติโดยตัวของเราดีแล้วทุกสิ่งทุกอย่าง จะดีหมดญาติโยมหลายที่หลายทางพอ ตั้งแต่สมัยก่อนมาเนี่ยหลายสิบปีทีเดียวนะไม่เคยเทศภาษากลางนะ ก็เพิ่งมาพูดตอนที่เทวดาที่ตกให้พูดนี่แหละ เพราะว่าญาติโยมมาเยอะเกินนะ มันมีภาษากลางมีภาษาใต้ภาษานี่ก็ใช้ภาษากลางเป็นภาษาหลักเลย โอ้ เอาเนี่ยเดือดร้อนไปถึงเยอรมันอังกฤษอเมริกาบินมากันหมด มาถึง หลายที่หลายทาง พี่น้องทางลาวยังมาเลยญาติโยม กับติ๊กตอกเทวดานี่แหละ เนี่ยชีวิตถ้าว่า มันถึงเวลาที่จะต้องได้พูดก็ต้องพูดนะโยม เพราะว่าถ้าลำพังจะให้ญาติโยมมาติดยึดอยู่กับ ขันธ์สังขารที่เน่าเปื่อยผุพังและไม่สร้างประโยชน์เนี่ยอย่างโยมมาวัดเนี่ยถ้าอาตมาให้ยถาสัพพีจบ โยมก็แค่สบายใจแต่ปัญญาโยมไม่มีหรอก ปัญญาโยมไม่มีหรอกเพราะว่าไม่ได้รู้เรื่องว่าทำไปถึงทำไมต้องทำอย่างนี้อย่างนี้เป็นต้น ก็นี่ก็เล่าเบื้องต้นท่ามกลางที่สุดให้ฟังทุกวัน อย่างที่เล่าให้ฟังนี่แหละ ถ้าไม่ปรับจิตพามจิตเนี่ยว่า เราพึ่งพระพุทธเพราะอะไรเราพึ่งพระธรรมเพราะอะไรเราพึ่งพระสงฆ์เพราะอะไรเพราะทำให้ใจเราสะอาดสว่างสงบนี่แหละ จิตที่เราขุ่นมัว ร้อยวันพันปีเนี่ยไม่เคยเข้าวัด บางคนไม่เคยเข้าวัดเลย พอเห็นเทวดาติ๊กตอกเอาลงแล้วโอ้มาทั้งเทวดา พากันมาทั้งขบวนเลย ก็ได้มาศึกษาอ๋อชีวิตเป็นอย่างนี้เนี่ยเราปล่อยปละละเลยชีวิตไม่มีทุนเลย พูดตรงๆบางคนชีวิตตลอดชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้สร้างทุนเสริมเติมไว้เลยทุนหมดบุญหมด แล้วมันจะเหลืออะไรก็เหมือนคนหาทรัพย์อ่ะ เมื่อเงินใช้ไปทุกวันทุกวันหมดเงินในธนาคารไม่หาเพิ่มเติมไว้ มันก็หมดสิเหมือนเราได้บุญมาเกิดเป็นมนุษย์แล้ว ลืมสร้างทานศีลภาวนาบุญก็หมดได้เหมือนกัน เนี่ยถ้าเราสร้าง กองทุนบุญกุศลเราเสริมเพิ่มเติมไว้ สิ่งที่หนักก็จะเป็นเบาเบาก็จะบางบางทีก็หายไปได้ ด้วยอำนาจของบุญกุศล ชีวิตของเราเนี่ย บางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆโดยเฉพาะจิตใจที่สะอาดข้าวแม้ก้อนหนึ่งดอกแม้ก้อนหนึ่งหรือ แม้แต่ศรัทธาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่เต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ศรัทธาที่เต็มเปี่ยมแล้วเนี่ยอันนั้นนะ สามารถจะเป็นพลังอำนาจที่เหนืออำนาจพลังที่มีไม่มีอะไรที่จะ มาต่อต้านได้เพราะว่า มันเป็นกระแสของพลังบวกพลังของความดี เพราะนั้นวันนี้ก็ขอให้ธรรมะ ในหน้าที่ของความเป็นพระว่าขอให้เราพึ่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ที่พึ่งอื่นใดไม่มีที่ไหนดีเท่ากับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว พุทโธธัมโมสังโฆ เป็นที่พึ่งอันดีอันประเสริฐ เอเตนะสัจวัจเจนะด้วยสัจวาจานี้ ชัยมังคลังขอความเป็น สวัสดีมีมงคลจงบังเกิดขึ้นแก่ญาติโยมทุกคนทุกท่านสืบไป ขอบุญบารมีนี้แผ่ไปให้ไพศาล ให้ญาติโยมทุกคนที่ได้ทำบุญ สร้างทานมหาทานบารมีศีลบารมีภาวนาบารมี เป็นตบะเดชะพลวปัจจัยหนุนส่งให้ญาติโยมทุกคน เมื่อทำบุญแล้วแผ่บุญให้พ่อแม่ญาติพี่น้องบรรพชนทั้งหลาย ก็ขอให้เขาได้รับความสุขพ้นจากทุกข์ แผ่บุญถึงเจ้าบุญนายคุณเจ้ากรรมนายเวรก็ขอให้ได้พ้นจากทุกข์ได้ถึงสุข และขอบุญนี้ตอบสนองให้ญาติโยมทุกคนประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองงอกงามไพบูลย์ด้วยอายุวรรณะสุขภละ จงทุกที่พามีลาตีการทั่วถึงทุกคนทุกท่าน เทอ
สา
ญ
ธุสา ธุสาธุอนุโมทามิ